สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมเจเจบอนไซนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ต้นเพรมนานะครับเพรมนาไต้หวัน เอาลงดินไว้นะครับผม นี่นะครับกำลัง เบ่งเลยครับ รากของเขา ผมทำ ไว้นี่3 ปีแล้วนะครับเอาลงดินไว้นะครับ เป็นกิ่งตอนนะครับผม เป็นกิ่งตอนที่ผมตัดแต่งออก นะครับไม่ใช่ตอนนะครับ <laughs> ชำนะครับกิ่งชำนะครับผม พูดผิดนะครับขออภัยครับ เป็นกิ่งชำใส่ถังใส่ กระถางนี่แหละครับ พอเขาโต พอเขาออกรากแล้วผมก็มา จัดใส่ จัดรากนะครับ ใส่ อันนี้ไว้นะครับซาลาเปาแต่ว่าผมไม่ได้ทดรากเขานะครับตัวนี้ไม่ได้จัดรากเขา มันก็เลยจะโตข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แต่ผมว่าจะทำเป็นทรงบัณฑิตนะครับตัวนี้ ผมกำลังคลายลวดแล้วก็พันเข้าไปใหม่นะครับ ทำให้เขาเกิดลวดลาย นะครับพันลวดไว้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็โตแล้วนะครับผม จัดรากไม่ได้จัดรากนะครับนี่ ผมจะทำเป็นทรงซูโม่นะครับเพรมหน้าไต้หวันนะครับ เอาลงดินไว้อย่างนี้มีข้อดีก็คือเขาจะโตไวนะครับ นี่ครับเพรมหน้าครับผม ต้นใหญ่มากครับ <laughs> ข้อดีของเขาก็จะโตไวนะครับผม แต่ข้อเสียก็ยังว่าครับข้อเขาจะยืดหน่อยนะครับ ต้นนี้ก็ สวยงามเหมือนกันครับ ก็อาจจะทำเป็น ทรงซูโม่นั่นแหละครับ ถ้าได้ขนาดก็จะทดนะครับ ทด แล้วก็เอาขึ้นกระถางนะครับผม เอาลงไว้อันนี้เอาลงลืมเลยนะครับ นี่นะครับ เอาลงแบบลืมเลยนะครับเพราะว่า เราต้องการความใหญ่อย่างเดียวนะครับต้องการ โคนใหญ่อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ต้องการ อะไรนะครับ เลี้ยงให้อ้วนก่อนนะครับตอนแรก พอเขาอ้วนแล้วเราก็ค่อย ขุดนะครับทำการขุดขึ้นกระถางนะครับ จะทำให้เราสร้างไม้ได้ จบไวนะครับจบเร็วยิ่งขึ้นนะครับการรอคอยเราก็จะ สั้นลงนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นหมากนะครับหมากมังขังนะครับผมหมกเอาไว้ครับลงดินไว้เลยครับขังลืมเลยครับ <laughs> นี่ก็จะทำให้ โตไวเหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมเอามานี่เป็นตอตรงๆแบบนี้ครับตอเดิมของเขานะครับ นี่ครับจนแห้งหมดแล้วนะครับ ตัวเล็กๆเองนะครับ ผมลงได้5 ปีกว่าแล้วนะครับ ลงเอาไว้นะครับผม นี่ก็โคนเขาก็ใหญ่แล้วนะครับนี่ แล้วก็สร้าง ทรงสร้างรายละเอียด เอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ค่อยมันมาแต่งนะครับมันมาตกแต่งเอาครับผม นี่ก็กิ่งหนึ่งนะครับผม เลี้ยงมาจะเอ็นๆหน่อยนะครับต้นนี้ อมลวดจนคลายไม่ออกครับตัวนี้นะผม ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขานะครับ นี่ครับลวดตัวนี้นะครับ เอาไม่ออกเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อดีนะครับ ของการ เอาลงดินไว้นะครับ อย่างที่บอกหลายคลิปครับผมต้นหมากผมนี่จะเยอะหน่อยนะครับผม แถวบ้านผมเนี่ย พอหาได้นะครับส่งแบบนี้ นี่ครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วนะครับผม หน้าฝนนี่จะรกหน่อยนะครับแถวนี้ แต่หน้านี้ผมก็จะดายหญ้าออกนะครับ นี่ครับดายหญ้าออกอย่างนี้ ก็มาเอาต้น หมากมาให้ชมกันนะครับผม กิ่งรายละเอียดเขาจะเริ่มครบแล้วนะครับ ต้นนี้ฝั่งนี้นะครับ ทรงเขาจะเอี้ยวสวยเลยครับ รากเขานี่ก็จะตึมนะครับจะชอบ รากเขานะครับต้นนี้ ที่ผมเอามานี่ ถ้าลงดินไว้แบบนี้หลายปีนะครับ รากเขายิ่งเยอะแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับรากเขา จะอ้วนเลยนะครับ พอเราพอใจในขนาดของโคนเขาแล้วนะครับของกลุ่มเขาแล้วเราก็ ค่อย เอาขึ้นมาลงในกระถางนะครับผม ครับผมก็ รอดูนะครับรอติดตามตอนต่อไปนะครับตอนที่ผมจะเอาขึ้น มาใส่กระถางนะครับต้นนี้นะครับว่า แล้วว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับรากของเขานะครับ รอชมด้วยครับตอนต่อไปครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปครับช่วงนี้ทำงาน นะครับผม ครับผมก็ขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ